สวัสดีครับโซดาแฟมิลี่มาแล้วเด้อครับ กลับมาฮอดหน้างานแล้วเด้อครับนี่ ตอนเช้าครับ ไปเบิ่งกันมันถมดินลงไป บ่ถมท่อแล้วติบ่ปะนี่
โอ้ยมันขึ้นฝนตก ยังหนักเลยมันขึ้นน่ะ
โอ้หนักวะครับ
หนักหนักหนักจนวันทำสีจะขาด
อืม ตอนนี้กำลังเอาปูนขึ้นรถด้วยครับ มันถึงน้ำมาแล้ว
โอ้ยแข็งเทเลยครับ
ตอนนี้ก็ย้ายเป็ดมาไว้ทางข้างแล้วนะครับนี่ นี่ ผมจะพาไปเบิ้ง หมองถมมือบ้านนี้นะครับ โอ้ คุณนะ ยุบลงไปแล้วครับฝนตกเมื่อคืนนี่ จากถมนั่นเต็มเลยครับนี่ นี่ ไปเบื้องปากท่อเฮาที่ ตอกลักไว้มือบ้านนี่ ท่อน้ำเขาคว้างเฮา โอ้พี่เบล ท่อคือเงืองสิครับ เดี๋ยวก็ลง อืม โอ้ดินสุดรถไถกับลมนะครับนี่ค่าจูดูเลยครับ ไปเบิ่งซุ่มปะเอฟซีปะผมพาไปเบิ่งซุ่ม เมื่อวานนี้ก็เทนเสาสะพานเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหลังครับเสาสะพานที่เทไว้เมื่อวานนี้ โค้งอันนี้ก็ เหลือแต่ยิงแปะเลยครับ ยิงแปะแล้วก็มุ่ง มื่อนี้ก็จะมาขึ้นหลังที่สามนะครับนี่ หลังที่สาม หมู่หนึ่งก็จะยิงแปะ หมู่หนึ่งก็จะขึ้นหลังนี้ แล้วก็จะมาต่อหลังที่สี่อีกนะครับมือนี้ นี่ครับ วันนี้สร้างกันมาหาคน หกคนหลังนี้งามป่ะครับ อืมโอ้น้ำเต็มคลองเลยครับฝนตกมาเมื่อคืนนี่ น้ำไหลครับผม โอ้นะน้ำกำลังขึ้น เล่ากันตกนะครับ นี่ทัดกระเฮ็ดแล้วเมื่อวานนี่ นี่ครับ นี่ครับ แล้วมองนี้ก็สิเป็น เปนอนนะครับนี่ เฮ็ดแล้วแล้วผมก็ไดีเจิมให้เบิ่งก่อนเลย นี่ครับ คลิปนี้ก็ฝากไปเท่านี้นะครับขอบคุณครับ